สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณเจ้าของลายมือให้เป็นวิทยาทาน ขอให้มีโชค มีลาภ มีความสุข คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง และสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ค่ะ อาจารย์ขอเริ่มจากด้านซ้ายนะคะ มาสั้นแค่นี้นะคะ อ่า เราดูทั้งสองด้านเลยนะคะ ทางด้านขวาเส้นชีวิตก็มาแค่นี้ ถ้าลักษณะตรงนี้เส้นชีวิตสั้น ถ้าไม่มีเส้นอื่นมาสนับสนุน ก็จะเป็นบุคคลที่อายุสั้น แต่ท่านนี้อายุยืนยาว เพราะมีเส้นวาสนาเกิดจากเนินเนปจูน พุ่งตรงมานะคะ ขึ้นมาเลย ทั้งสองด้านค่ะ เป็นเส้นวาสนา ใช้แทนเส้นชีวิตได้ แล้วก็มีปลายแยกนะคะ ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายตามนี้นะคะ ก็คือมีหลักทรัพย์ และเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มีบ้านช่องเป็นของตนเอง และก็สร้อยข้อมือ สร้อยมือทางด้านที่เห็น มีสามเส้นชัดลึกชัด เป็นบุคคลที่มีอายุยืนยาว ทางด้านขวาสร้อยข้อมือ เอ่อ เส้นแรกขาด ไม่ติดกันก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง สุขภาพนั้น เอ่อ มันเป็นเกาะตรงใจ เอ่อ ตรงเส้นชีวิตตรงนี้นะคะ ให้ดูเรื่องมดลูก รังไข่ ซ้ายมือนะคะ เส้นสมอง เส้นสมองมีตรงนี้เหมือนกับเป็นเกาะนะคะ แล้วก็ยาวมานี่ก็ให้ระวังเรื่องสมอง เรื่องความจำ แล้วก็เรื่องกระทบกระเทือนสมองนะคะ ให้ดูแลช่วงนี้ดูแลเรื่องศีรษะ อย่าให้กระทบกระเทือนใดๆ จะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตกับเส้นสมองแยกจากกันห่างกัน เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างจะดื้อ แล้วก็เป็นทั้งสองข้างนะคะเป็นทั้งสองข้าง ห่างกัน เป็นทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในการที่มีเส้นวาสนา จากเนินเนปจูนขึ้นมา ชีวิตก็ราบรื่นดีจนมาอายุ สามสิบห้า ถึงได้มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตความเป็นอยู่ และเส้นใจค่ะ เส้นใจทั้งสองด้านเหมือนกัน อาจารย์ขอพูดไปพร้อมๆกัน นี่ค่ะ เส้นใจเขามา อยู่ระหว่างนิ้ว มาอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง แสดงว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายเก่งนะคะ แล้วก็มีเส้นแยก ทั้งสองข้าง อย่างนี้นะคะ แปลว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายตามใจตัวเอง เราก็ควบคุม บางทีควบคุมไม่ได้ มีคนเอาเงินมาให้ใช้ แล้วเป็นคนที่ ใช้เงิน ตามใจ อยากใช้ก็ใช้นะคะ เพราะฉะนั้น ในทางแก้ ก็ไหนๆเราก็ต้องใช้เงินอยู่แล้ว ไปทำบุญนะ เอาเงินไปทำบุญ เราช่วงที่เส้นสมองที่ลึกๆตรงนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องสะโพกหรือเอว มีการปวดสะโพกปวดเอวนะคะ มาพูดถึงเนิน อาทิตย์ เนินอาทิตย์ กับเนินเสาร์นะคะ วาสนานี่ อ่า แล้วก็แยกมานี่นะคะ อ่า แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ค่ะ มาหยุดแค่นี้ อายุ สี่สิบห้า เนาะ อายุ สี่สิบห้า หยุดแค่นี้ ก็ จะต้อง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็น เปลี่ยนแปลงการโยกย้ายงานนะคะ อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไป เพราะเส้นมาหยุดแค่นี้นะคะ ทางด้านขวามือก็เป็นเส้นวาสนา มาจากเนินจันทร์ มี คนตรงกันข้าม เพศตรงกันข้ามช่วยเหลือ แล้วก็ ขึ้นมานี่ แล้วก็แยกมา ตรงนี้ ก็เป็น ตัวปากซ่อมแยก ตัวแยกนะคะ เป็น เป็นเส้น เป็นเส้นเสาที่ แยกออกเป็นปากซ่อม ตรงนี้ก็หมายถึงว่าการงาน ช่วงนี้ให้เรา เอาแก้ว แก้วปากกว้างเนาะ แก้วไวปากกว้าง ใส่เหรียญ สองสามเหรียญ บูชาที่หน้าหิ้งพระ เราก็เงินทองจะได้ไหลมาเทมา เพราะว่าเป็นตัว V เส้นการเงินเป็นตัว V นะคะ เป็นตัว V เป็นตัว V Victory นะคะ แล้วแถมมีสามเหลี่ยมตรงนี้อีกนะคะ ได้เงินมามากก็ ใช้มากนะคะ เพราะมันเส้นตกล่องค่ะ ทางด้านนี้ก็เช่นกัน เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่ะ ลักษณะเดียวกันเลยทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นคนที่แบกภาระตรงนี้เท่าที่เห็นมันเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นคนที่แบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน ดูตรงนี้เป็นเส้นอุปสรรคนะคะ ลักษณะเหมือนเป็นรูปดาว รูปดาวตรงนี้นะคะ ตรงที่ราบ ตรงที่ราบอังคาร ชีวิตก็ไม่ไม่ราบรื่นนะคะ การทำงานมีอุปสรรค อ่ะ ลูก ลูกเนี่ยพึ่งพาได้นะ เส้นเดินทาง มีเส้นเดินทางตรงนี้ อ่ะ มันนี่ลาย มันนี่ลายก็เงินทองไหลมา ไหลมาไม่ขาดสาย แต่ เป็นคนที่ใช้เก่ง ใช้เงินเก่งเนาะ และมีปลาตะเพียนนะ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เป็นรูปปลาตะเพียน อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ช่วงเนี้ย ช่วงตรงนี้เป็นรูปเกาะให้ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพ ดูแลเกี่ยวกับมดลูก รังไข่ แล้วจุดดำๆตรง เนินตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ จุดดำตรงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หรือธุรกิจการร่วมหุ้นการลงทุนกับผู้อื่นนะคะ อย่าไปไว้วางใจใครนะ เนี่ยมีเส้นกากบาทเนี่ยคือเส้นหนี้สินนะ เอ่อถามว่าหนี้สินหมดได้ไหม หมดได้ค่ะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ ตัวเราจะต้องพยายามเรื่องใช้จ่ายนะคะ และ จะได้ลาภ ตรงเนินเนปจูนเนี่ยนะ ตรงนี้ อ่ะ ได้ลาภแบบฟุกๆนะ ได้เงินทองมาแบบโดยที่ อ่า ไม่ทันตั้งตัว และในปีนี้ในอายุช่วงนี้นะคะ ให้ระวังระวังการจะมีปัญหากับเครือญาตินะคะ แต่ว่าตกขุมทรัพย์ไหม อ่า ตกขุมทรัพย์นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายงาน แล้วก็หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ขุมทรัพย์ ได้เงินทองนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ในปีนี้อาจจะมีความ ได้ได้โชคได้ลาภมา แต่ก็มีอริ เอ่อ เพราะตกเรือนอริ ก็อาจจะเสียทรัพย์บ้างนะคะ อาจจะเสียทรัพย์หรือ เอ่อ คนทำให้เราเดือดร้อนนะคะ แต่ถามว่ามีที่ดินไหม มีสินทรัพย์ไหม มีสินทรัพย์ค่ะ เพราะว่าในปลายเส้นชีวิตมีเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะ ท่านมีสินทรัพย์ ต้องรักษาสินทรัพย์ไว้นะ เอ่อ ลงมือ คือต้องรักตัวเองนะคะ อย่ามือเติบ อย่าคิด อย่าคิดถึงผู้อื่นมาก เพราะว่าใจเป็นคนใจดี เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ เนินพฤหัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ แต่ว่าเป็นคนที่ใจดี ต้องคิดถึงตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ คนที่ เลขพระพฤหัสนะคะ เลขพระพฤหัสเป็นเกี่ยวกับเรื่องปุตตะสิ่งใหม่ๆ โชคลาภ อ่า เกี่ยวกับเรื่องวิชาการ นะคะ อ่า อาชีพ อาชีพทำงานเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คือได้งานใหม่ๆ แล้วก็มีโชคมีลาภ แต่ปีนี้มันตกปีที่ อ่า ไม่ค่อยดี มีอรินะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ การที่ได้สินทรัพย์มาก็อาจจะ มีอุปสรรค ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ใครหรือลงทุนกับใครหุ้นส่วนจะมีปัญหาเปลี่ยนแปลง ด้านการเงินก็ได้มาไม่ขาดสาย แต่ว่าต้องยับยั้งชั่งใจในการจับจ่ายใช้สอย นะคะ เป็นคนใจดี ต้อง ต้องไม่ใจดี นะ ต้องไม่ใจดี เราก็อาจจะ ไหนๆก็จะต้อง จับจ่ายเงินก็เอาไปทำบุญ เราก็จะได้บุญได้กุศลด้วยนะคะ ค่ะ ก็ลายมือท่านนี้ บั้นปลายชีวิตมีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มีบ้านช่องเป็นของตัวเองนะคะ สำหรับในปีนี้ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย ระวังมีปากมีเสียงกับญาติ แล้วก็ระวังหุ้นส่วนคู่สัญญา อ่า ระวังนะคะ เพราะว่าเราอย่าไว้ใจใครช่วงนี้ พูดถึงการทำธุรกิจก็เป็นไปได้ แต่ เอ่อ มีเกาะ ที่อาจารย์บอกขึ้นตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง มันอาจจะทำให้เราทุกข์ใจ เป็นเกาะเนี่ยคือความทุกข์ใจ ความเดือดร้อน ความอะไรนะคะ ก็วิธีแก้ไข ก่อนนอนก็ทำสมาธิ ทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆ แล้วเกาะพวกนี้ก็จะหายไปเอง เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้ เกาะที่ขึ้นมาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ มันเกิดขึ้นจากความวิตกกังวล ความคิด ความคิดของเรานะคะ ความคิดของเราจะกำหนดเส้น เส้นต่างๆ เส้นจรต่างๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราคิดถึงสิ่งที่ดีๆ ทำสิ่งที่ดีๆ อยากได้แต่ผลลัพธ์ที่ ดีๆนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ร่าเริงผ่องใสไม่วิตกกังวล นะคะ อาจารย์ขออวยพรให้ประสบผลสำเร็จ อยากได้อะไรก็สมความปรารถนานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ